สวัสดีค่ะ มาทำแบบฝึกปฏิบัติการบทที่ 7 กันเถอะ บทนี้ก็เยอะนิดนึงนะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ อันนี้อย่างในคลิปที่แล้วอาจารย์ได้พูดไปแล้วนะคะ ว่าจะมีอยู่ 3 ส่วนนั่นก็คือผู้วิจัยได้อะไร นักเรียนได้อะไร ครูผู้สอนที่สอนในรายวิชาเดียวกันเนี่ยได้อะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เป็นเส้นประเวลาที่เราเขียนเนาะ นั่นคือผู้วิจัยได้แนวทางนะคะ ในการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาชีววิทยานะคะ โดยใช้วิธีการสอนแบบ 4MAT นะคะ ถ้าเป็นฟิสิกส์นะคะ ผู้วิจัยได้แนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์สำหรับนักเรียนชั้นม.4 โดยใช้วิธีการสอนแบบ 4MAT เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย แทนที่เลยนะคะ ชีวะก็เป็นวิชาชีวะนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ด้วยว่าตัวแปรต้นของเราใช้คืออะไรนะคะ แล้วก็ใส่กลุ่มตัวอย่างเข้าไปนะคะ อันที่2ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นชีววิทยานะคะ นักเรียนชั้นม.4 ได้รับการพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์และความสามารถในการสืบค้นข้อมูลด้วยวิธีการที่มีประสิทธิภาพ ถ้าเป็นฟิสิกส์นะคะ ก็จะบอกว่านักเรียนม.4 ได้รับการพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์และก็ความสามารถในการเขียนบันทึกด้วยวิธีการที่มีประสิทธิภาพ ไม่ยากเลยเห็นไหม อันที่3ค่ะ ถ้าเป็นชีวะนั่นก็คือได้เผยแพร่ผลงานวิจัยให้ครูผู้สอนในรายวิชาชีววิทยา ได้นำไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนานักเรียนชั้นม.4 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าเป็นเอกฟิสิกส์นั่นก็คือเผยแพร่ผลงานวิจัยให้ครูผู้สอนในรายวิชาฟิสิกส์ได้นำไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ทีนี้การเก็บรวบรวมข้อมูลบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ มีแบบ ประจุดๆๆมาให้นะคะ อันที่1นะคะ ถ้าเป็นเอกชีวะนะคะ ก่อนการทดลองให้นักเรียนชั้นม.4 ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาชีววิทยานะคะ ถ้าเป็นเอกฟิสิกส์ ก่อนทดลองให้นักเรียนชั้นม.4 ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างทำแบบทดสอบวัดผล สัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาฟิสิกส์นะคะ นั่นก็คือ1นะคะ ก่อนทดลองนะคะ ให้วัดผลสัมฤทธิ์ก่อนนะคะ 2ค่ะ ดำเนินการ สอนนักเรียนม.4 ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างด้วยแผนจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้นจำนวน 10 แผนนะคะ โดยให้นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตามขั้นตอนตามแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการสอนแบบ 4MAT อันนี้ฟิสิกส์กับชีวะเหมือนกันนะ อันที่3ค่ะ เมื่อสิ้นสุดการทดลองแล้ว ถ้าเป็นเอกชีวะนะคะ ให้นำแบบทดสอบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาชีวะชุดเดิมไปทดสอบกับนักเรียนชั้นม.4 อีกครั้ง และให้นักเรียนทำแบบวัดความสามารถในการสืบค้นข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต จากนั้นนำไปวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติต่อไป ถ้าเป็นเอกฟิสิกส์นะคะ เมื่อสิ้นสุดการทดลองแล้ว นำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาฟิสิกส์ชุดเดิมไปทดสอบกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อีกครั้งและให้นักเรียนทำแบบวัดความสามารถในการเขียนบันทึกผลการวัดปริมาณทางฟิสิกส์จากนั้นนำผลที่ได้ไปวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติต่อไปนะคะคุณจะเห็นได้ว่าเห็นไหม1นะคะให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนที่เป็นผลสัมฤทธิ์ 2 สอน 3นะคะ หลังเรียนให้สอบผลสัมฤทธิ์นะคะซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่สอบก่อนเรียนและ อันที่เป็นทักษะให้มาอยู่หลังเรียนเท่านั้นเราจะไม่วัดทักษะก่อนเรียนนะคะฟังอีกครั้งหนึ่งเราจะไม่วัดทักษะก่อนเรียนสิ่งที่ต้องทดสอบก่อนเรียนมีอย่างเดียวคือผลสัมฤทธิ์เท่านั้นนะคะ เราจะไม่เปรียบเทียบ ทักษะก่อนและหลังเรียนเราจะเทียบทักษะกับ ร้อยละ75เท่านั้นนะคะดังนั้นเราดูแค่หลังเรียนอย่างเดียวนะคะเราจะไม่ดูก่อนเรียนนะคะถ้าเป็นทักษะนะคะ ต่อมานะคะ อย่างที่อาจารย์พูดในคลิปที่แล้วไปแล้วนะคะนั่นก็คือการเขียนความสำคัญของปัญหานะคะเราก็จะต้องเริ่มด้วยวิชานี้สำคัญนะคะต่อไปวิชานี้มีปัญหานะคะแล้วก็วิธีการสอนหรือว่าตัวแปรต้นอันนี้ดีนะและหลังจากนั้นอันตัวสีส้มเราทำกันไปแล้วนะลูกนั่นก็คือปัญหาหรือว่าคำถามของการวิจัยซึ่งปัญหาและก็คำถามของการวิจัยเนี่ยมันก็จะอยู่ใน ส่วนที่ มันจะต้องเข้ากันกับ วัตถุประสงค์แล้วก็สมมติฐานนะคะซึ่งพวกคุณได้ทำไปแล้วนะคะดังนั้นค่ะให้คุณไป Copy นะคะในงานเดิมเอามาใส่อันนี้ด้วยนะคะไม่ยากเลย อ่ะ วิชานี้สำคัญเนี่ยวิชาวิทยาศาสตร์สำคัญนั่นนู่นนี่ซึ่งอันนี้คุณสามารถไปหามาได้นะคะจาก Google หรืออันนี้จะมาจากหลักสูตรแกนกลางนะคะเอามาจากหลักสูตรแกนกลางดีกว่านะคะอันนี้ปี50มันแก่แล้วเนาะเอาปี60ก็ได้นะคะ มันเปิดมามันก็เจออยู่นะคะว่าวิทยาศาสตร์สำคัญอย่างไรนะคะ วิชานี้มีปัญหานะคะ ถ้าเป็นชีวะนะคะ ก็จะบอกว่าเนี่ย วิชานี้นะคะเนื้อหานี้นะคะธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตมีคะแนนเฉลี่ยต่ำน้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะคะแล้วก็จะอ้างอิงโรงเรียนส้มหยุดนะคะปี 62 ถ้าคุณไปใช้ในงานจริงคุณก็จะต้องอ้างอิงโรงเรียนที่คุณไปฝึกสอนอยู่นะคะแล้วก็เป็นปี 2563 นะคะและนักเรียนไม่สามารถสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตได้อย่างถูกต้องทั้งนี้อาจเนื่องมาจากนั่นนู่นนี่นะคะ และอาจเป็นเพราะวิชาชีวะเป็นเนื้อหาที่แบบบางอย่างมันยากนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นโดยรวมๆนะคะของ วิชานี้มีปัญหาหรือว่าเป็นพารากราฟที่2ต่อมาพารากราฟที่3โอ้อันนี้อ๋อขอเป็นฟิสิกส์ก่อนนะคะ ถ้าเป็นฟิสิกส์ ดูเหมือนกันเลยนะคะว่า ในปพ.5 นะคะ อันนี้มีปัญหานั่นก็คือเนื้อเรื่องมีปัญหานะคะ แล้วก็ ทักษะนี้มีปัญหานะคะมันอาจจะเกิดจากนั่นนู่นนี่ นะคะ มันก็คือการเขียนปัญหาในรูปแบบของการเขียนเรียงความนะคะแล้วเราก็อ้างอิง คะแนนนะคะที่มาจากปพ.5 แล้วก็อย่าลืมอ้างอิงโรงเรียนเข้าไปด้วยนะคะฝึกสอนโรงเรียนไหนนะคะเขียนไปค่ะว่าเป็นโรงเรียนนั้นแล้วก็เป็นปี 2563 นะคะปัญหานี้นะคะเราสามารถดูได้จากปพ.5 ถ้าโรงเรียนบอกว่าไม่มีปพ.5 ก็ถามคุณครูพี่เลี้ยงว่าเอาปพ.ไหนก็ได้นะคะที่มีเนื้อหา นะคะเพื่อที่เราจะได้ดูว่าคะแนนที่ผ่านมาของนักเรียนเป็นอย่างไรเนื้อหาไหนมีปัญหาแล้วค่อยเอาเนื้อหาที่มีปัญหาน่ะมาทำวิจัยนะคะไม่ใช่มโนเอาเองนะคะว่าเนื้อหานั้นเนื้อหานี้มีปัญหาเหมือนอาจารย์ทำอันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้อาจารย์สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกคุณดูเป็นตัวอย่างเฉยๆแต่ว่าในชีวิตจริงจริงๆแล้วคุณต้องไปเปิดปพ.5 หรือปพ.อะไรก็ได้นะคะที่มีเนื้อหาแล้วก็มีร้อยละของคะแนนนะคะเพื่อที่เราจะมาแสดงให้เห็นว่าเนื้อหาที่เราเลือกมาเนี่ยมันเป็นปัญหาทักษะที่เราเลือกมามันเป็นปัญหานะคะ จากนั้นนะคะ วิธีการสอนแบบนี้ดีนะเนื่องจากอาจารย์เลือก format มานะคะดังนั้นตัวสีเขียวเนี่ยมันก็จะเป็น ความหมายนะคะที่ปิยนันท์สวัสดิ์ได้ทำเอาไว้นะคะ ส่วนตัวสีม่วง นะคะอันนี้ ก็จะเป็นข้อดี นะคะที่ format เนี่ยมันมีนะคะส่วนตัวสีแดง นะคะเป็นขั้นตอนการสอนนะคะโดยคุณจะต้องเอามาเขียนเป็นความเรียงนะคะขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ไม่ใช่ว่าอันนี้มี8บรรทัดนะคะไม่ได้นะลูกตัวสีแดงให้เอามาต่อกัน นะคะแล้วเขียนและในขั้นตอนสุดท้าย นะคะ อาจารย์จะพูดอีกทีหนึ่งนะ ตัวสีเขียวนะคะเป็นความหมาย แล้วก็ต่อด้วยตัวสีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์นะคะ หรืออาจจะเป็นบทบาทครูหรือบทบาทนักเรียนก็ได้ อาจจะเป็นข้อดีของ format ก็ได้นะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการสอน คุณจะเห็นได้ว่าตัวที่เป็นสีเขียว สีม่วง สีแดง มันเขียนต่อกันนะคะ ให้เขียนมาออกมาเป็น paragraph เดียวนะคะ ไม่มีการ enter ลงมานะคะ ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 จะต้องอยู่ในบรรทัดเดียวกัน หรือว่าเขียนต่อกันเท่านั้นนะคะ อย่าให้อาจารย์เห็นนะคะว่ามีการ enter ลงมาไม่โอเคนะคะ ต่อมาปัญหาหรือว่าคำถามของการวิจัยทำไปแล้วนะคะ ให้เอามาใส่รวมกันได้เลย แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ จบบทที่1นะคะ บทที่ 1 ของอะไร บทที่ 1 ของงานวิจัยนะคะ เขาโครงการวิจัยนะคะ ลองไปทำมานะคะ เยอะหน่อยนะ แต่มันก็ไม่ยากเลยค่ะ บ๊ายบาย